โอเคผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมช่อง God Anun นะครับผมหรือว่าอยู่ในช่องนันนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในแชทโลกอีกเช่นเคยนะครับผม เอ็น อี พี สองนะครับก็ได้มาเล่นกับพี่คนหนึ่งนะผมก็คือ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
คนที่จะเล่นอิลูเมียแล้วก็ คนที่จะเล่นป่าฝั่งเรานะครับผมก็ซึ่งเขาเปิดไมค์คุยกันนะก็คุยกันแล้วแหละก็คือเขาเชิญผมมาเล่นนะครับผมก็ เราก็เลยทำการกดมาเล่นเลยครับผมแล้วก็เขาให้ผมเล่นเลน carry นะ <laughs> ตื่นเต้นจริง ก็คือผมก็ต้องตั้งใจเล่นนะครับผมมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอุ้ยเสียงแหบ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
<coughs> เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับ อี พี หนึ่งด้วยนะครับผมที่ มีคนเข้ามากดไลค์แล้วก็กดดูนะผมไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นด้วยกันนะครับผมทั้งน้องทั้งสามคนเลยนะแล้วก็ทั้งสี่คนเลยนะครับโอเค
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไว้คลิปนี้มาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับผมโอเคเริ่มไปดู carry carry ยิงฟรีเหรอ carry ผมฟรีอ๋อโอเคครับผม เดี๋ยวเราเปิดไมค์กันเผื่อเขาคุยอะไรกันนะ เปิดฟังทั้งทีมนะครับผมผมไม่เปิดไมค์ผมพูดผิดเปิดลำโพง
ไม่คอฟฟี่
อะไรวะ
ชอบกินเท่านั้นเหรอ อุ่นให้ชาตอนเช้า
เหลืออีกสิบวินาที
โอเคครับมาดูกันว่าเกมนี้จะเล่นได้หรือเปล่านะ ฝั่งเขาเล่นนาคอสนะ แล้วก็อาต้าเป็นสาย
อันเดินเดินเดิน
อาต้าเป็น roam นะครับ
ตัว อาร์ โอ วี
มาดูกันว่าเราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับคือผมก็ต้องตั้งใจเล่นด้วยแหละ <laughs> อาจจะไม่ได้พูดเยอะในคลิปนี้นะครับผมเพราะว่าผมก็
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ต้องตั้งใจเล่นนิดนึงละกัน
ลุงมันร้องจะเล่นด้วย ช้า
เพราะว่ามากับพี่คนอื่นนะครับผม
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วย
ไม่รู้ว่าตี้นี้เขาจะเล่นเป็นงานกันหรือเปล่า
ล้างเท้าแป๊บหนึ่งเด้อทุกคนเฮ้ย
ผมว่ามาด้วยกันน่าจะเป็นงานนะ เจอกับเทวนาถนะครับผมตอนแรกผมว่าจะจับเทวนาถมานะแต่ดูแล้วก็คือ เล่นเอลสูดีกว่าเปิดแมปได้ดีถ้าเรายิงแม่นเราก็ได้
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย
ค่อนข้างที่ได้เปรียบนะครับ
เรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดี
มีงง
เฮ้ยมัน skill ผีเสื้อมาตายนะเนี่ยปูอะช่วยตีละ รอดละ
รวมตัว
damage เขามันน้อยกว่าคิกซี่ เต็งไม่ไปกินข้าว
คือออฟเลนละพ่นนะ
ฮะ
อะไรนะ การเงิน
เทวนาถเจ็บนะครับ
พร้อมเสมอ
อืม เหมือนว่าโรมเขาก็ไม่ได้ไปดูป่าด้วยนะ
หายแล้วเหรอ
โอเคโรมเขาเดินไปละ
แสวงหา
ตายเลย
คือการมีจุด
เยอะอะ ล่างเมื่อกี้ แช่นั้นให้แล้วนะ แช่ไปให้ละ ละลายแล้วนะ
โยนและเด็ดขาด
คิกซี่อยู่แถวนี้
โอเค ผมว่าโดนแทงไปเม็ดหนึ่งนะเทวนาก็น่าจะกลับบ้านนะผมว่า นาคอส
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
skin นี้ด้วยผมว่าน่าจะเป็นงานน่าดูเลยอะ วาง minimap ไปนะ ผมว่ามังกรค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับผมต้นเกม อ่าอ่าอ่า คิกซี่มาละ
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
อุ้ย
ลากหัวคมคม
โดนสามเม็ดรวดเลย โอ้ยโดนมังกรยก
อืม โดนยกทุกอย่าง
พร้อม
บอกเลย
เสมอ
ยัดหน้านาคอสได้เมื่อกี้มังกรยกหมดเลยเมื่อกี้
กินนิดเดียวกินมาม่าไป ก็ไปเดี๋ยวไปนั่งกินด้วยไงแม่ซื้อแกงหน่อมา
โจมตีบ้านศัตรูเลย
การสื่อสารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสอง
รอไปนั่งกินพร้อมตัวเอง
เอาได้ปะมังกร
ฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
นั่นแหละเดี๋ยวรอนี่
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้พาลูกไปตัดผมเลยอ่ะ
การแสวงหาความสุขคือการมีจุดอ่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ผมว่าเพื่อนบวกกัน
เขาถอยนะเขาถอยนะเพราะว่าเขามานาหมดอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
โจมตีป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เขาจะมาพึกแป๊บใส่
ล่างสี่ตัวเลย
ลากหัวคมคม
ต้องการกำลังเสริม
เป็นตีดาร์กได้ไหมมามาตีได้แล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วทำไมเขาเปิดแอร์แล้วทำไมมันไม่ มันไม่ถึงไม่เออวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันมีลมไหมเนี่ย เหมือนลมมันไม่ออกนะออกปะ
มันมอบความหวังให้แก่ข้า
ป้อมเลนกลางของเรา
น่าจะขึ้นกลางนะผมว่า
เปิดแล้วนะ
ถูกโจมตี
เหมือนแอร์มันไม่ออกอ่ะ
late game นี่เอลสูน่าจะไม่ไหวกับเทลนะ
มีละเมื่อกี้ไม่มี
ถอย
เทลน่าจะ
ลมเลย
พี่ถอย
แบบแรงมากนะ โอเค ต้องดู map ด้วยนะครับ
พิกซี่ครึ่งหลอดเออเนี่ยมีลมละเมื่อกี้ไม่มีลม
แม้หลายคนจะหนีจากไป หลายคนก็ยัง
ยิงปะ
ลากหัวคมคม
โอ้โหย
เนี่ยกำลังมีเมื่อกี้ไม่มีเลย
คือถ้าเรายิงโดนอ่ะคือเราจะได้เปรียบมาก
อุ้ยมันมาขังอะไรกูเนี่ย
สวยจัดเนาะตายเลย คืออย่างแม่น
การแสวงหาความสุขคือการมีจุด
An enemy has been defeated.
Nice assist.
น่าจะดันได้นะ
คุณเกิด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แล้วได้ป้องกลางแล้วเนี่ย
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอ้โหไม่เป็นนะ
นาคอสไม่น่าไหวนะครับผมว่าน่าจะเล่นล่างต่อได้นะเพราะบนแตกอะ
สวยจัด
An enemy has been defeated.
โอ้โห ป้อมตีผมจีเหลว
เอ้า
An ally has been defeated.
<laughs>
คนสามคนตีผมคนเดียวอะไรวะ
โอ้ยตายไหมเนี่ย
โอ้คิดที่จะตุย
เออเรียบร้อยแตก
Been defeated.
การเฝ้ารอข้าจะ
ผมหิวไปอะ <laughs> โทษที หิวเกินเมื่อกี้อุตส่าห์ยัดหน้าละ โอเคลัมเบอร์เมียนติน่าจะไม่แตกนะป้อม โอ้ย โอ้ยยกสวยมาก มาทอนไม่มีมานานะผมว่าเล่นได้
An ally has been defeated.
คือการมี
นาคอสอยู่นะเธอเอสุ
โอ้โหนิดเดียว
ล่างสี่ตัวนะ
You have been defeated.
อื้อหือ
เฮียกูรอดได้ไงเนี่ย
แต่ผมไม่รอดอะ ประเด็น แต่ผมว่ารอดนะครับอุ้ยสวยงามครับเพนได้นะ
เออ
เมื่อกี้เสียดายนาคอสจริงนะครับ คือเมื่อกี้ผมก็งงว่ามันหายไปไหนอะ กลางโดน
Your team has destroyed a
กลางกลางกลางได้ไหม
กลางกลาง
โอเค
จนกว่าชีวิตจะหาไม่
รอดักเลยก็ได้เธอ
ตีตีดอกก็ได้นะมังกร โอ้โหมันยกผมว่ะ ดาร์กยกก็ไม่ได้
ได้ครับ
ช่วยดู
จี จี
ฉี
เขาก็โยนอันติมันไปแล้วนั่นน่ะ ไปถอยก่อนถอยก่อนเขาไม่มีอันติลมแป๊บนึง
ป้อมเลนมังกร
อุ้ย
ดีเลย
ของเราถูกโจมตี
สวยงาม เรียบร้อย
Ultimate.
โอ้ยสวยเอาเลน กำลังไปช่วย
โอเคครับก็เปิดอันตีละเดี๋ยวผมลงไปช่วยล่างนะครับเพราะว่าน่าจะโถมล่างได้
ตัวแล้วออฟเลนเนาะออฟ
พร้อม
ลิต้า
เสมอ
ลิต้าใช้อันตีไปแล้ว
ต้องหาเงินนะ
เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
Your team has destroyed a tower.
อ้าอืดจัดเลยฮ่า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 แม่เกือบ
อ๋อ
ถอยก่อน
ตาย
เสียดายเทลนัทมากเลยถ้าผมมี damage พอนะ
ไม่หายใจคว่ำมาคอสมันพุ่งเป้ามาที่เราเลยอะ
นิ่งเอาไว้ก่อน
มันน่าจะหัวร้อน ล็อกขามันบ่อยเกิน
โยน
โจมตี
ใช่
<laughs>
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
นี่เป็นตัวน่ารำคาญเนาะ
ใช่ใช่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
การแสวงหาความสุขคือการมี
โอเค
เออดักดัก ขึ้นมาตีดักต่อเลยนะ มาวันนาคอสมา
อุ้ยบนเยอะ
เฮ้ย บนโคตรเยอะเลย
เยอะจัดรอดเฉยเลยโอ้
โห
ได้กลาง
ที่หา
พุ่มไม้ด้วย
พร้อม
รอดักเอา
เสมอ
โอ้มันไปกลางละ
โจมตี
เอาเลยเอาเลยดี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 เปิดเลย
เทวดา
ไปเปิดดักเหรอ
เอ้ย ใช่ใช่ใช่
พี่เพนน่าจะแบกเยอะมากเลยนะครับ ผมว่าตี้นี้ก็แบบ เล่นดีกันมากเลย
สารควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่อง
ดูมันเยอะเลย
ให้แก่ข้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เยอะอย่างสวย
Onslaught.
โอ้ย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 
อุ้ยนิดเดียว
Ally has been defeated.
โดนอะไรวะ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
เดี๋ยวคลิปป่ามันให้หมด
แม้หลายคนจะหนีจากไปแต่อีกหลายคนก็ยังอยู่ อ่อนโยนและเด็ดขาด
สโลอะไรวะโดนอะไรวะน่ะ
ว่าหัวคมคม
เฮ้ย
An ally has been defeated.
เรียบร้อย
เนี่ยของจริงทั้งฟิกทั้งอันนี้ละแม่งไม่รอดว่ะ
โทษทีพี่
หาย
ควรจะเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายเรื่องเหล่านี้สัตว์เข้าใจดีกว่ามนุษย์เรา
อาคอร์
ฮึกเหิมว่ะ
มันยังไม่ถูกทำลาย
นายคอสออกทอย
เพียงถูกทิ้งให้ร้างเท่านั้น
มันล็อก รวมตัว ตัวจบ ได้ปะ ขึ้นมา
อุ้ยไม่ได้สวย นิดเดียว
เลื่อนรถอ่ะ
An enemy has been defeated.
อุ้ยฟิกเกอร์พอดี
Double kill.
นี่เก็บไปสองแล้ว
สวยมาก
Nice assist. An ally has been defeated.
ตัว damage มันหมดแล้ว
เอาไว้ก่อน
จบได้หรือเปล่าที่เรา คนเข้านะดันหน่อย
That was a glitch in the system.
ยิบกลางมาแล้ว ที่ป้อมหน่อย
That was a glitch in the system.
อุ้ยตายปะนาคอส
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถอยไป
รีรีถอยเลยถอยเลย
ถอย
ฝั่งนั้นกดฝั่งนั้นเกิดหมดแล้ว
เฮ้ย
ถอยมาถอยมาพอแล้ว
ถอย
เมื่อกี้เมาส์เดินเองด้วยอ่ะ <laughs> เกือบไปแล้วท่านผู้ชม
ทิ้งให้ร้างเท่านั้น ดี
ทำไมหายเลยเหรอ
ทีเดียวทีเดียวทีเดียว
Dark Slayer has
พลังมอบความหวังให้แก่ข้า
เขาไปรีก่อนนะมานาหมด
Shut down.
เป็นเส้นไหนเดียว
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านเรา
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เบอร์
ถอย
ถอยถอยถอย
มานาเขาหมดเขาไม่ได้เล่นด้วย
อะไรไหมเรารวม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 เอ้ยมันจะตามมาทันแล้วแหละ
พร้อม เสมอ
จะบอกว่าเราจบมันไม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเรา
กำลังแตก
Been destroyed.
ถูกโจมตี
บนโดน
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
ข้าจะปกป้องบ้านเกิดด้วยชีวิต
มันตีมังกรปะวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ยังยังตีไม่ได้หรอก เออ เฮ้ย
You have defeated an enemy.
นี่ ป่ามันตาย ร้อยสวย รวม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 
ลากหัวคมคม
กลาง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 มีประเด็น เลยเลย
อุ้ยมันแข็งพอดีเมื่อกี้
โอ้โห
ต้องยิงธรรมดาว่ะ
ตา
Defeated.
กดอันติ
Enemy has been defeated.
สายสายจบได้เลย
Double kill.
โหดเกิน
โอ้โห มุนมาก
Double kill.
เอาแล้วไม่เอาคลิปกันมา
และคีปยังไม่มา เฮ้ยบอดัม ลัมเบอร์
หัวอนาคตจะเกิด
ตัวเดียวตัวเดียว
Your team has destroyed a tower.
That was a glitch in the system.
เข้าเลยลัมเบอร์เข้าไป
Yeah!
Ultimate.
อ่า
นาคอสคือหายไปเลย
ชนะ <laughs> คลิปนี้ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่เลยอ่ะ ตั้งใจเล่นมากเลยฮะ เดี๋ยวต้องทำการขออนุญาต เขาคลิปไปลงนะ
เต็งหายเจ็บคอแล้วเหรอ
เล่นดีกันทุกคนเลยนะผมว่า พี่พี่เขา ยี่เราได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะ ถือว่าตั้งใจเล่นพอสมควร กดไลค์ให้ทุกคนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอา บอกพี่เขาขอคลิปก่อนละกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม
โหลเฉยเลยอะอะไรวะ
<laughs>
บ๊ายบุยบ๊ายบุย
เกิน